หลายๆท่านนะคะ ลูกค้าชอบทักมามีคำถาม ลูกค้าต่างจังหวัดซื้อรถยังไงนะคะข้าวฟ่างมีคำตอบให้โอเค ลูกค้าต่างจังหวัดสามารถซื้อรถได้นะคะ ตรงไปตรงมานะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ออนไลน์ใช่ไหมคะ สมัยนี้เราก็ขอดูรูปรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิดีโอรูปถ่ายหรือว่าคอสดกันเลยนะคะ สามารถดูรถได้นะคะ ถ้าดูแล้วปุ๊บลูกค้าพึงพอใจ พึงพอใจก็คือดูละเอียดแล้วข้อมูลตรงไปตรงมาแล้วซื้อขายกันชัดเจนนะคะ มีหน้าร้านชัดเจน ตัวรถชัดเจนนะคะ บริษัทชัดเจนนะคะ ขั้นตอนต่อไป อันนี้คือขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนที่สองง่ายๆเลยค่ะ โอนจองนะคะ ลูกค้าโอนจองเข้าบริษัทนะคะ แล้วก็ส่งบัตรประชาชนมาจอง เบอร์โทรเข้ามาจองนะคะ อันนี้ขั้นตอนที่สองง่ายมาก จองเสร็จปุ๊บ ลูกค้าก็ไปขั้นตอนที่สามนะคะ ขั้นตอนที่สามก็คือขั้นตอนในการจัดไฟแนนซ์นะคะ จัดไฟแนนซ์เนี่ยเราเรามีบริการทั่วประเทศนะคะ รวมถึงภาคใต้ด้วยนะคะ รวมถึงโอ้ทุกที่เลยนะคะ มีบริการทั่วประเทศนะคะ อ่ะเราจองเสร็จปุ๊บ ที่ปรึกษาการขายนะคะเซลล์ก็จะจัดส่งเบอร์นะคะ ไปให้กับทางไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ก็จะโทรนัดกับลูกค้าโดยตรงนะคะ จะนัดที่บ้านนัดกับที่ทำงานนะคะ สถานที่เวลานะคะ ก็เป็นเรื่องของไฟแนนซ์ธนาคารนะคะ ว่าจะนัดกับลูกค้าที่ไหนนะคะ อันนี้คือออนไลน์นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะลูกค้าเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ ตามอาชีพทางด้านที่ปรึกษาการขายนะคะ ก็จะจัดส่งไปให้ค่ะ สมมุตินะคะ พนักงานบริษัทก็สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน ใบรับรอง หรือสลิปเงินเดือนอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ ลูกค้าเตรียมเอกสารไว้ให้เรียบร้อยนะคะ พอเตรียมเอกสารไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถนัดเซ็นกันเลยค่ะ ใช้เวลานะคะประมาณ สามถึงห้า วัน อนุมัติทันทีค่ะ แล้วก็มีกรณีหนึ่งนะคะ มีแบงค์แบงค์หนึ่งนะคะที่สามารถนะคะ อนุมัติภายใน หนึ่ง วันได้เลยนะคะ แต่ลูกค้าต้องมีประวัติดีนะคะ เขาเรียกว่าเครดิตเกรด A นั่นเองนะคะ ก็คือมีผ่อนมาแล้ว หนึ่ง ปีขึ้นไปผ่อนตรงอาชีพชัดเจนบ้านพักชัดเจน อนุมัติภายในวันค่ะ ในจุดนี้นะคะ อันนี้เราบริการฟรีๆนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ โอเค
แอป อธิบายแอปหน่อยกรุงศรี เป็นไหมครับ
โอเค กรณีที่สี่นะคะ เราก็จะมีการประเมินทุกอย่างชัดเจนแล้วนะคะ กรณีที่สี่ก็คือ พร้อมบริการส่งมอบลูกค้านะคะ ไฟแนนซ์แจ้งมาแล้วค่ะ แอปพูฟนะคะ อนุมัติ อ่า ไฟแนนซ์ก็จะแจ้งมาแล้วค่ะว่าอนุมัติเท่านี้นะคะ ค่ะ ประกันภัยเท่านี้ค่ะ จัดไฟแนนซ์เท่านี้ ดอกเบี้ยเท่านี้ ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ ชัดเจนมาเลยค่ะนะคะ แล้วเราก็จะส่งข้อมูลทั้งหมดให้กับลูกค้านะคะ เพื่อ firm ยืนยันการรับรถนะคะว่าไฟแนนซ์ผ่านประมาณนี้แบบนี้นะคะ จะรับรถวันไหนเวลาไหนนะคะ โอเค ง่ายๆเลยค่ะ สี่ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ห้า บริการส่งมอบ มีบริการส่งมอบฟรีด้วยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ บริการฟรีนะคะ ห้าขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะสำหรับการซื้อรถออนไลน์นะคะ แล้วอย่างไงปรึกษาเพิ่มเติมโทรมาได้นะคะ